ไอมันขึ้นนะ เอาย่ามาแล้ว อ่าค่ะค่ะ
ค่ะน้องเราถ้วยเล็กค่ะ หมดแล้ว
อืม หน้าตาน่าทานจริงๆวันนี้โอ้โหอันนี้มาขอได้เลยเนี่ย อืม
หิวข้าวเลยเหรอลูก
หิวข้าวจัดเลยเหรอคะ นี่ทำแกงปลีนะครับเนี่ย
อืมน้ำพริก
เป็น พริกแกงของแกงปลี ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็จะมีตะไคร้หนึ่งต้นหอมแดงหนึ่งหัว พริกแดงจินดาห้าเม็ดความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ กระเทียมประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ แล้วก็ กะปิเล็กน้อยนะครับคุณแม่ นี่ครับ แค่นี้นะครับเครื่องแกงทั้งหมด นำมาโขลกนะครับโขลกให้ละเอียดเลยนะครับแม่
กระดูกหมูรอเคี่ยวไว้ก่อนนะคะยังไม่แค่นี้นะ
โอเค โอเค อันนี้เราต้มกระดูกหมูไว้แล้วนะครับ วันนี้เป็นกระดูกกระดูกอ่อนเหมือนเดิมนะครับ ใช้ประมาณสองชิ้นถึงสามชิ้นนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ นี่ มันร้อนไปนะครับ อ่า แหนบปลาซิวก็อยู่ตรงนี้อยู่ ไม่เป็นไรเราทำคู่กันไปเลยถ่ายคู่กันตัดมั่วซั่วกันหมดตอนนี้ <laughs> นี่เราก็ต้มไอ้กระดูก ให้เปื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะนำพริกแกงที่ไอ้พริกแกง ที่เราตำ มาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ เลย หลังจากที่เราตำเรียบร้อยตะกี้ใส่บอกเข้าไปหมดแล้ว ดู น่าทานมากๆเลย ตามด้วยหัวปลี หัวปลีประมาณกี่หัวครับเนี่ย
สาม
สามหัว
หัวใหญ่หัวเดียว
หั่นตามชอบเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ทำสองอย่างเลยนะวันนี้ ไอแหนบก็ยังอยู่นี่นะครับ
แหนบก็หอมห่วยๆอยู่
อืม โอเค โอเคเราเคี่ยวไว้สักพักก่อนนะครับ
ให้มันยุ่ย
โอเคครับ หลังจากที่เคี่ยวไว้สักครู่นะครับ นี่
แคบหมู
แคบหมูเลยของเรา จัดไปที่สอง อ่าครึ่ง
ไม่ใช่
สองห่อไปเลยนี่ห่อละสิบบาทสองห่อนะครับผม มะเขือเทศลูกเล็ก ประมาณเจ็ดลูก ดูฟังเสียงนะ ตบตับตบตับตบตับอันนี้
ปลาร้า ประมาณ
สองช้อนโต๊ะ เป็นการตัดกันถ่ายแบบมั่วกันมาก
เยอะมากเลยนะ
มาลานั่งดีๆนะคะ ชะอม
ชะอมชะพู
นี่ ใบชะอม กับ
ใบชะพู
ใบชะพูเล็กน้อย
ตัวนี้แหละ
เอ้า
ทิ้งสักหน่อยนึง
โอเค ผงฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ผงปรุงรส
ประมาณช้อน
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูน ขา สีนะ พ่อถ่ายนี่อยู่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวก็หล่นนะน้องลา
พ่อนี่
อยากให้ได้กินจังเลยเนาะ
ค่ะ หา เฮ้ยตกใจเลยไปตกไปนู่นบ้างไปทางฝั่งนู้นบ้างให้ย่าตกใจบ้าง อือหือ ชิม ชิมเบิ้ง โอ้ยตกใจหมดเลย
อืม
เป็นไง มันแทบอะไร
อืม หอม อืม
อืม อืม
ประมาณนี้
หลังจากซิมเบิงแล้ว ขอเพิ่มปลาร้าอีกจากหน่อย ชิมดูนะครับขาดอะไรเราก็เติมได้นะครับ
เราได้เกิด
ก็เป็นอันเสร็จนะครับ
เดี๋ยววางขอชิมหน่อย
แกงปลีใส่แคบหมู
ขอชิม
เดี๋ยวจะให้น้องนาราเขาชิมหน่อยนะครับ ถ้าชิมแล้วอร่อยแล้วบอกพ่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ฝากอะไรนะคะ
ฝากกดติดตามให้ลูกขายแม่ทำด้วยนะคะ
อ่ามาใกล้ๆ มาใกล้อ่ะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะชิมชิมดู
ชิมชิม
โอ้โห คืออะไรนี่
แซ่บ
มันแทบอะไร
แซ่บเลย
แค่ไหน
เผ็ดแล้วหาน้ำกินแล้ว เผ็ดหรือเปล่า
ไม่เผ็ดค่ะ
โอเค อ้าว คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ
เดี๋ยวหนูไปเอาถ้วยให้ก่อน
ไอมันขึ้นนะ อืม ย่ามาแล้ว
หนูจะถ้วยเล็กค่ะ
ค่ะน้องลาถ้วยเล็กค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
โหนก
อืม
หวาน
หน้าตาน่าทานจริงๆ อันนี้โอ้โหอันนี้มาขอได้เลยเนี่ย
ค่ะ
อื
หิวข้าวเลยเหรอลูก
ม หิวข้าวจัดเลยเหรอคะ มันแทบอะไรล่ะ
มันแซ่บหลาย
โอเคพอแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ ไม่ต้องค้นอย่างนั้นนะคะ
หวาน
โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับแกงปลีใส่แคบหมู
โอ้ต้องช่วยอันนั้น
ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนกับเมนูนี้
หนูก็กินอย่างนี้เลยเหรอ
ร้อนครับ
ย่า
อ๋อ
ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน
ของน้องลา
สวัสดีครับ
แคบหมูเยอะๆใช่ไหม